อืม นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการอัปเดตแพทล่าสุดนะครับ ที่เรียกได้ว่าเกมนะฮะก็เกมสมชื่อแคนใช่ไหมทีม <laughs> เขียน
เกม
เกมเกมแบบ
โอเวอร์
game over นะครับ ก็เรียกว่า แบนลิสรอบนี้ก็
ตำนานเมตาแมว
ปล่อยปล่อยออกมาตอนวันที่ยี่สิบเนาะก็นะครับ ซึ่งแคนที่โดนเนี่ย ก็จะเป็นแคนเกมซะส่วนใหญ่ใช่ทีม
เน้นๆมีผลกระทบสุด
เน้นๆ <laughs> ไอ้เหี้ยก็ของมันเกรียนนะครับ อยากอยากอยากครับอ่ะทีนี้เราก็ไปดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับ ว่าโดนแบนยังไงบ้างนะครับ ก็คือมีทั้งแบนแล้วก็ list ปะ ลิสติก
อือฮึ
อืม แล้ว
แบนหนังสือ
เออเออหนังสือโคเด็ก
ตัวตึง
<laughs> นะครับ
อ่า
ทำไม <laughs> อาการเป็นไง
อยากขาย
อยากขาย เหี้ยถึงไงต้องขายนะครับ ก็ใบแรกที่โดนเรียกได้ว่าแบนเลยแบนทิ้งนะครับ เพราะว่ามันเกรียนจริงนะครับ อันนี้ไม่เถียงนะครับ ก็เป็นตัวของสมุดนะครับของ deck เอ่อเกมโดเรมอนนะครับ deck แมวนะครับ ก็เป็นออเดอร์ของสาย summoner นะครับ ที่เรียกได้ว่าถ้า
มีสปิริต
เออใช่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 ใบนี้ยังไงนะทีม
ขาดหูหูแมวใบเดียวใส่ลิทหูแมนใบเดียวใส่ยังยังไหวอะแต่
อืม
แบนหนังสือนี่อ่า
หนังสือแม่งแทบจะเป็นคีย์ป่ะ อืม
คำเดียวว่าขาย
คีย์อาจจะเย็น <laughs> มันก็ยังเล่นได้วะเฮียหรือเปล่านะครับ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้นะครับใบแรกที่โดนแบนทิ้งก็คือแบบ คือมันไม่ค่อยโกงเลยเว้ย ก็คือเฮียแบบ life สามปุ๊บใช่ก็ set order สามใบปุ๊บ van ตีสี่ drive แล้วก็ลุกเจ็ด wave เทควันโดอีกอาจจะเป็นแปดนะครับ
แบนลิส
แล้วก็บวกห้าพันไม่ค่อยเกรียน
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ <laughs> เคียลมจับสับ
เออ
นะครับอ่ะใบต่อไปที่โดนใบนี้รู้สึกว่าจะโดนสองใบในกองนะครับหูแมวเทคอะไรวะทีม
หูแมวปะ
อืม ใช่ใช่
หูแมวก็ ถ้าเล่นก็โซบัสหนึ่งจัวหนึ่ง
อืมฮึ
ก็เติมมือได้แล้วก็มันจะมีเทคคอนใน turn ตัวเอง
อืม
แถวหน้าบวกสองพันก็เมื่อก่อนมัน list ใส่ได้แค่ใบเดียว
อืมฮึ
ก็พอแบนหนังสือก็ปลอบใจใส่ได้สองใบ
เออ เออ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 
เออ
จริงๆจริงๆมันควรเป็นงั้นนะเพราะว่า
ขอสี่ไม่ได้เหรอวะ
คือแบรนด์หนังสือแล้วมันออเดอร์มันหายไปหนึ่งใบด้วยแล้วก็
มันเล่นไม่ได้
อืม
ขอสี่ได้ปะ
เออ <laughs> เหี้ย เหี้ย
ออเดอร์
คือในมุมมองกูอะ
ไอ้เหี้ยจากออเดอร์แม่งสิบสองใบอ่ะ เอ้ยเออจากออเดอร์สิบสองใบอ่ะออตอนนี้ออเดอร์แม่งเหลือหกใบอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมนะ เออ เออเหี้ยมันครึ่งหนึ่งอะใช่ไหม
มันก็ลำบากชีวิตผมมันอยู่ยาก
เออ เหี้ยเด็กที่แบบใครก็อยากแบบ เมตาได้นะครับ
ตอนนั้นใครก็อยากซื้อครับตอนนี้ใครก็อยาก
ใครก็อยากขายนะครับ <laughs> เหี้ยเกลือเลยไอ้สัสเอาเอาเอาคือในมุมมองกูอะ
ตอนแรกจะขาย
ในมุมมองกูเลยนะก็คือ
ตอนแรกจะขายก่อนแบนลิสต์นะครับแต่เจ้าของคลิปแม่งไม่ยอมให้ขาย
<laughs> ไว้ทำคลิปก่อนไอ้เหี้ยคือกูจะบอกว่าในมุมมองกูอะคือ
แล้วตอนนี้ใครจะซื้อ
soul blast หนึ่ง แล้วเล่นอะคือมันโอเคเว้ยแต่ว่ามันจั่วหนึ่งเพิ่มด้วยก็คือมัน มันทำให้แมวมัน wave เยอะแล้วก็มือเยอะ ด้วยเออ
ใช่เพราะว่าแวน ไอแมวอ่ะก็บวกได้
อืม มือมันก็เยอะไปใหญ่แล้วเนาะ
มันก็จะแบบ เร็ว
เออ
มันมันจะแบบมีการ์ดบนมือเล่นเยอะ
ใช่แล้วแม่ง
ข้อเสียอย่างเดียวคือเด็กเขา
เออมันมันจั่วเยอะเกินป่ะ
มันจั่วเยอะมันทิ้งจั่วเยอะ
อืม แต่ deck meta ส่วนใหญ่แม่งพวกแบบไอรีเวียมันก็จั่วจนแบบ ก็ต้องเสีย deck out อยู่อ่ะอื่ม
เอ่ อแต ลิเวียมันวนได้มันวนกลับขึ้นมือได้จากดอกมันแทบไม่ต้องแบบเร่งจั่วเท่าไหร่
วนได้ใช่ไหม อ๋อ อืมอืมอืมกูเล่นไก่เบียร์ละ
แค่แบบพอมีของเล่นก็พอ
เออ เฮีย แม่ง หนุกอ่ะกูบอกเลยใครเล่นอ่ะนะครับก็
คนเล่นคนเล่นลิเวียไม่อยู่
เออนะคนเล่นคนเล่นรีเวียแม่งไม่ว่างนะครับ <laughs> แต่เทคล่างเนี่ยก็คือโอเคนะครับก็คือแถวหน้าที่เอ่อบวก สองพัน นะครับแล้วก็ใบนี้ stack ได้ก็ถ้าเล่นสองใบก็บวก สี่พัน นะครับแถวหน้า ใบต่อไปก็ ตัวของเทควันโดนะครับก็เป็นตัวตัวเก่า
ตัว
นะครับ
มีเหมือนกัน
อืม
หนึ่งตัว เมื่อก่อนตีสามเวฟเดี๋ยวนี้
อืม
กระจอกแล้ว
<laughs>
แต่ก็ยังใช้ได้
เออยังยังใช้ได้ยังเป็นของที่
ระดับ
ต้องใส่อ่ะเออเพราะว่ามันตีไม่ฮิตมันก็ลุก
ถือว่ายังต้องใส่จำเป็นจำเป็น
อืมจำเป็นจำเป็นครับเพราะว่า ตัวนี้ เทคบนที่แบบว่าอยู่แถวหลังแล้วก็บวกห้าพันตีได้อะไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ว่าเทคล่างอ่ะคือแม่งกดดันใช่
ถ้าถ้าเป็นแดมสุดท้ายแล้ว ฝ่ายตรงข้ามไม่ตกพลิกอย่างเงี้ย
อืม
ลำบาก
เฮียเออลำบากเพราะกูโดนมาแล้วนะครับไอ้เหี้ย <laughs> นะครับก็ อืมไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเราจะดูนี่ด้วยไหม น้องน้องเหลือง
อ่า
โคโคโล
เจ้าของเด็กก็ไม่อยู่อีกอ่ะ
เออเหี้ยคือไอตัวเนี้ย เออมันน่าจะ
ไม่ค่อยมีผลหรอก
เออใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีผลเพราะว่า
เก็บทอง
skill van มันก็ skill search ปกติ ถ้ามุมมองกูนะแต่ว่าไอ้ skill ล่างเนี่ย ก็คือเมื่อลงใช่ไหม ก็ call หนึ่งใบจากบนมือแล้วแบบอาจจะ call ตัวเองหรือว่า call ตัวที่แบบว่ามัน มันปั่น wave เยอะเอออาจจะเกรียนนิดนึง
ก็ดีแล้วมันเก่งเกิน
เออนะครับ ก็ ไปกันที่ตีต่อไปตีตัวสำคัญนะครับ
มาการเรต้า
อือฮึ แล้วก็
เมื่อก่อนมาใส่คู่แมวได้ปั๊มเอ็กเซล
เออปั๊ม Excel ใช่ไหมเล่นไงนะ
แต่ตอนนี้ก็นั่นแหละ
ไอ้มาการเรต้ามันขุด พี จี ด้วยนี่หว่าใช่ปะ
ใช่มาขุดพีจีขึ้นได้
อืมแล้วแบบ มันจะเป็น เรียกได้ว่า พี จี พี จี แปดใบอะ ถ้าแบบใส่มาการเรต้าเยอะอืม
แต่ถามว่ามันสมเหตุสมผลที่ว่า แบนในไอ้ summoner ไหมอ่ะ กูว่ามันไม่ค่อยจะ ไอ้นี่กับ summoner เท่าไหร่เพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนอ่ะที่ใส่มาการเรต้าเพราะว่ามันมีสมุดลุกไง
อือหือ
ปั๊มเอ็กเซลมามันลุกตัว Excel ได้
อืมลูกไอเทควันโดเนี่ยตึงจัดเลย
มันชิว มันมันก็ลุกมันก็แบบเริ่มมาอย่างเงี้ยมึงไลน์แรกมึงได้ Excel หนึ่ง
อืม
หนึ่งใบถ้ามึงมีมาการเรต้าเงี้ยมึงเล่นมาการเรต้ามึงจะได้ Excel สองช่อง
อือหือ
พอมึงได้ Excel สองช่องปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าพอเล่นสมุดอะ สมมุติอะไรแรกมึงวางออเดอร์ครบสี่เลยเล่นสมุด
อ่า
ก็คือลุกแถวหน้าสามใบก็ลุกเทควันโดได้
เออ
มันมันลุกมันลุกตัวอะไรก็ได้ใน Excel อ่ะก็คือพลังมันจะเยอะไง
อืมก็ อ่าก็ลุกแถวหน้าหมด
แล้วตัวลุกมาบวกอีกห้าพันเนี่ยบวก Excel อีกห้าพัน
อืม เอาจริง
มันก็จะ
ตกทิกบางทีตีเข้าด้วยไอ้เหี้ย
แรง แรงและเร็ว
แรงและเร็วแล้วแบบ
ถ้ารวมกับมาการเรต้าแต่ตอนเนี้ย
อืม
มันแบนสมุดแล้วไงแล้วคือแม่งแบน
อืม
ช่องทางแบบปั๊ม Excel อ่ะแม่งก็
ไอ้เหี้ยมันก็
แมวแม่งยิ่งเล่นยาก
นะครับ ก็ ไทยแวนก็ อะไรเกรียนๆก็แบนทิ้งซะนะครับ ไม่ว่าอะไรนะแต่ก็สงสารคนเล่นแมวนะเพราะว่า ไอ้เหี้ยมันต้องรื้ออ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
ปรับ deck ใหม่ทั้งหมดอะ
อืมนะครับ
เปลี่ยนสไตล์การเล่นจาก
ก็
deck wave เป็น
อ่าฮะ
deck พลังนะแทนละ
เออแบบว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดเด็กกันนะครับในอีกสักครู่นะครับก่อนที่เราจะดู แบนลิส
โอ้
ใน patch นี้กันหมดนะครับ ซึ่งก็ใบต่อไปนะครับ มาเจสตูดกับน้องหมาวิงเกานะครับ โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้
อืม
เอ่อ จะพูดว่าไม่มีผลเท่าไหร่ก็คือมันถ้าใส่บัตเตอร์เอ้ยใส่
อืม
อาเจสก็ใส่วิงเกาได้ใบเดียวถูกไหม
อืม อือหือ
ไม่มีผลเพราะว่า
อืม
จริงๆมันมันมีการ์ด search หาบัตเตอร์เบดอะเยอะคือถ้าบัตเตอร์ดาร์กขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ
เออ
ก็แทบจะการันตีว่า
ป้าดูดคู่
มันจะมี
อืม
บัตเตอร์เบดกับบัตเตอร์ดาร์กแล้วเพราะว่า
อือหือ
มันมีเกรดหนึ่งที่ใช้ search บัตเตอร์เบดได้
อืม
ส่วนวิงเกาเบฟอ่ะ เอาออกได้เอาออกเหลือใบเดียวอ่ะก็ไปใส่ตัวอื่นอย่าง
อือหือ
อาเลนก็ได้มันก็บาสหนึ่ง คอมือหนึ่งจัวหนึ่ง
อืม
ไม่มีอะไร
มันก็เพิ่มมือได้เหมือนกัน
ก็ แบนไปก็เท่านั้นมาเจสก็เก่งอยู่ดี
อืม คิดว่ามาเจสก็ยังเล่นได้อยู่
อืมก็ประมาณ
อาจจะไม่อาจจะไม่ตก tier
ไม่ได้อยู่เก่งอยู่เก่งเหมือนเดิมเลยเฮีย
อืม อืม ไม่ตก tier กูว่านะ
ไม่ไม่ไม่ตกไม่ตกแมวตกแน่
อืม แมวตกแน่นอนนะครับ เพราะว่า
แมวน่าจะเหลือ A
เอ
หรือเปล่าหรือ B เลย
<laughs> ขาย
เพราะว่า
เฮีย
แม่งแมวก็ใส่ได้แค่สอง
เออ
สมุดก็โดนแบนแมวก็ไม่ได้ใส่ให้สี่แมวก็กลับมาแค่สอง
เออเฮีย
ก็เล่นยากอยู่ดี
เดี๋ยวเราค่อยมาหาทางออกกันนะครับ
ส่วน อันนี้ก็ เล็กนี้ไม่ได้เล่นหรอไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เมื่อก่อน
อืม
งอแงเยอะดราม่าจัด
เออเฮีย
นี้ไม่รู้ว่าเงียบ
เด็กเลจิ้ง ตีสามทีเฮีย
แต่นี้มันเงียบแล้ว
เออ
ไม่ไม่อะไรแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่เงียบไม่เงียบนะ <laughs> ไอ้เหี้ย คือคือรายการแข่งอ่ะ
เงียบ กูยังเห็นเงียบอยู่นะ
แม่งเขาเรียกว่า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนี่แม่งก็ติดนะ
กูเห็นมันร้องแมวอะดิ
เออ
ร้องเท่าไหร่นะไม่ติดอันดับแล้วนี่ แต่ยังเป็น ที เอส อยู่
เออไอ้เหี้ย assassin นะแอตตูด อืม
S หรือเปล่าวะไม่แน่ใจวะ
ไม่รู้ว่ะ
น่าจะ S
แต่ก็
ไม่ก็ A
ก็น่าจะเล่นได้อยู่ อืมนะครับ เพราะเหมือนกูเห็นแวบๆอืม
เล่นได้แหละเพราะมันก็แบนไม่ได้เยอะใส่สองใบ
ก็คือถ้าใส่ Assassin Assassin Cross ไอตัว เอมิเรต ก็คือจะใส่ไอ้ที่นี้ได้แค่สองใบ
ก็ใส่ไอ้นี่ได้แค่สองใบ
เพราะ
ซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น
อืม
ตัวเกมสองถามว่ามันดีไหมมันมันดี
อืม
เพราะมันโดดมันโดดออกมาเพิ่มเวฟได้แต่ว่า
อืม
นั่นแหละมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาด
อืมเพราะว่ามัน
ขนาดนั้นอ่ะ
คือมันเก่งที่แวน คือแวนแม่งต
เออีใช่มันมันเก่งที่แวนและแบแวนมันไม่ได้แบนไงไม่ได้
มันมันไล่หลายทีเออ
list ด้วย
อืม นะครับ
ก็นั่นแหละมันก็ยังเก่งอยู่ดี
ก็เล่นเล่นได้ครับ
แต่แต่แต่ deck มันจะมันต้อง ride สองประมาณเนี้ยแต่แต่ไอแมวมัน
อืม
ที่งอแงเพราะว่าแมวมันเก่งแต่ ride แรกไง
อืม ไลน์แรกนี่มันลุกเลยปะวะ
ride แรกถ้า
ยังปะ
ถ้าถึงสี่ใบก็ลุกเลยเพราะว่า
หรอ
มึง มึงอย่าลืมตอนตอนที่แมวลงอ่ะมันเล่นออเดอร์ฟรีหนึ่งสมมติตาแมวมึงขึ้นตั้งแต่แรกใช่ปะ
อ่าฮะ ไม่แต่แวนแวนแวนคู่แข่งมันต้องเกรดสามป่ะหรือเปล่า
เทิร์นหนึ่ง ก็ถ้ามึงเริ่มก็ถ้ามึงเริ่มหลังไง
อ๋อโอเคโอเคก็รายแรกก็ตึงอืม
ถ้ามึงเริ่มหลังก็คือ ride แรกมึงก็กระเจิงเลยไง
อืมกระเจิงไอ้เฮียบอกเลยว่าโยก <laughs> คือแม่งเซตถึงสี่ใบอยู่แล้วอะ
แต่แต่แต่มึงต้องดวงดีด้วย
อืม
มึงต้อง ride แรกอ่ะ ride แรกมามึงต้องมีตาแมวในมือหนึ่งใบละ
อือฮึ
และ ride และ ride สองอ่ะ มึงมันมีแมวเกรดสองอะมันหาออเดอร์ได้อยู่แล้ว
อืม
เกรดสองมันหาแมวออเดอร์ได้อยู่แล้วมึงก็ ใช้แมวเกรดสองอะเอาออเดอร์ขึ้นมือ
อืม
แล้ว ทีเนี้ยก็อยู่ที่ดวงมึงว่าออเดอร์อีกสองใบอะจะขึ้นมือมึงไหม
อืมสมมุติขึ้นมาใบหนึ่ง
หรือไม่มึงมีไอ้นกคู่อะนกคู่เกรดหนึ่งอะเข้า
เออ
soul มึงเอาออเดอร์ขึ้นมือก็ได้
เออไอไอคู่คู่คู่
ตอน boost เกรดสองอะ
อืม
เออมึงเอาไอ้นั่นขึ้นมือก็ได้แล้ว ก็ภาวนาให้มีอีกใบหนึ่งเพราะถ้ามีสมุด
อืม
คือจบ turn แรกปุ๊บมึงได้ลุกสามใบเลย
อืม
แต่แมวอ่ะถ้าแนะนำอ่ะคือรอบแรกอ่ะอย่าเพิ่งลุกตีธรรมดาไปก่อน
อืมฮึ
ดองออเดอร์ไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมึงลุกเลยอ่ะ แล้วมึงไม่มีการ์ดจะวนออเดอร์อะ
อืม
วนออเดอร์ขึ้นอ่ะ มันจะแบบว่า มึงใช้แล้วปุ๊บออเดอร์มึงอยู่เหลือสามใบเงี้ยแล้วสมุดก็ไม่ขึ้นใช้วนก็ไม่ได้เงี้ยมันจะลำบาก
อืม อืม อื
มันจะเล่นต่อไม่ได้แมวก็จะแบบตีทื่อ
ม เออเออเออ เพราะว่ามันถ้าถ้า turn ต่อไปมันจะเล่นลำบากถูกป่ะเพราะออเดอร์มันหมดอ่ะ
ๆพยายามพยายามให้มีออเดอร์สี่ใบทุก turn เพราะว่าแมวจะได้บวกไดอ่ะ
เออ ปั๊มมือปั๊มพลังด้วยนะ นะครับนะ
ยิ่งยิ่งมือเยอะมันก็ยิ่งหาของเล่นง่าย
อืม ก็ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองจัด list เล่นๆกันดีกว่านะครับกับแมวที่ อัพ patch ใหม่นะครับที่ลดแบบว่าความ เขียน นะครับลงไป ก็เอาที่เกรดสามก่อนนะ
ปิดมัน
อืม
ลืมไปมันมีตัวเล่นแทนแมวได้อยู่
อ่าฮะ ตัวเล่นแทนแมวก็คือไอ้เฮียเนี่ยเหรอ
ไอตัวเกรดสาม
อ๋อ
ใช่มันบาสหนึ่ง เทคมันคือบาสหนึ่งแล้วมันจะเล่นออเดอร์ในมือหรือ drop ได้
เฮ้ยเฮียได้อยู่
แล้วก็ถ้ามีออเดอร์ห้าใบอ่ะมันจะเอาใน soul มา ride ทับ แล้วบวกหมื่น
ก็คือเมื่อตีเหรอ
ก็คือ ใน soul ถ้าเป็น ride แรก ride แรกเป็นนกหรือแมวก็ได้
อ่าฮะ
มึงก็โดดมาทับอีกทีหนึ่งถ้าเป็นแมวมึงก็เล่นออเดอร์ฟรี
เออว่ะ
หนึ่งที หรือถ้ามึงเป็นเล่นนก พอนกลงสนาม เทคบนก็จะติดคือเรียกนกอีกใบหนึ่งจาก deck
อืม
ลงมา อืม
ก็ตัววาคิลี่นะครับ
มัน combo กับนกได้
อืม ก็คือจะใส่ ตัวของลิงเกอร์นะครับกับตัวของวาคิลี่เป็นเป็นเป็นแวนหลัก นะครับ ก็วาคิลี่จะใส่สี่ป่ะคิง
แมวแมวจะเป็นรายแรกเพราะว่ามันใส่ไอ้ไอ้นี่อยู่แล้ว
อืม อือฮึ วาคิลี่ใส่ สามป่ะ สามนะ
ที่ใส่สามเพราะว่า
อืม
ต่อให้วอลคิลี่ตก drop อ่ะสมมุติวอลคิลี่ตก drop ใช่ป่ะ
อ่า
เอาถ้า van เป็นวอลคิลี่อ่ะ เอ้ยถ้าถ้าเราใช้ text van อะลงมาปุ๊บ วอลคิมันก็เก็บวอลคิลี่กับคอ deck ได้อะ
อ่าเพราะว่า บาสโซเอ้ยเมื่อลงมะ
ไม่ไม่เทคล่างเทคล่าง
อ๋อโซบาส
เรียกา
เออเออว่ะเรื่อง normal
โซบาสเก็บ normal สี่ใบ
เออเออเล่นได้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 
ก็คือเท่ากับว่าตัวที่ลงมาบวกสามหมื่นเลยนะเว้ย
เชี่ยไอสัตว์
เอ้ยพลังมันจะเป็นสามหมื่นสองทันทีเลยนะเว้ยเพราะว่าเทคบนของแวนการ์ดอะ
อ่า
ลงหนาปุ๊บ
บวกหมื่น
บวกหมื่นใช่ไหม
อืม
ตัวที่ลงมาบวกหมื่นแล้วก็เทคตัวลงสนามมาโซบาสเก็บสี่บวกอีกหมื่นหนึ่ง
อืม เชี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ่อ ride การ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบที่ไม่ใช่ลิงเกอร์ในสภาพ stand แล้วก็บวกหมื่น นะครับไอลิงเกอร์ใส่กี่ใบสองป่ะ
ลิงเกอร์กูใส่สอง
อืม นะครับ ก็ combo van ที่ น่าจะเล่นได้นะครับ แล้วก็
แต่ใช้ยากอยู่เพราะว่าออเดอร์ต้องถึงห้าไง
อืม ที่ออเดอร์ห้าใบแล้ว
เออเทคลิงเกอร์ออเดอร์ห้าใบ
แหม โชคดีนะครับเชิญเซต
แต่ว่า
เซตกันได้เลย
มันก็ไม่ต้องกังวลละว่าเพราะว่าการ์ดที่ใช้อะส่วนใหญ่จะอยู่บนสนามตลอดมันจะไม่ต้องใช้หนังสือแล้วไง
อืม อืม อือหือ
เพราะว่าหนังสือมันจะลง drop ใช่ไหมเราเวลาเล่นอะแต่นี้ก็คือเราไม่มีการ์ดที่ต้องลง
อ่า
drop มีแค่ตาแมวที่จะลง drop ได้
อ๋อ
ซึ่งการ์ดวนก็มี
การ์ดวนการ์ดวนออเดอร์นะ
วนออเดอร์มี
อืม
มีตัวแมวเกรดหนึ่งวนออเดอร์ได้
อือหือ
มีลิงเกอร์เองก็วนออเดอร์ได้เอาออเดอร์จาก drop มาใช้ได้บาสหนึ่งเห็นปะ
เออ เฮ้ยเฮียลิดลิดโอเคอยู่มั้ง
ซึ่งเทคเทคออเทคลิงเกอร์ตรงเนี้ยมันมันดีกว่าแมวเพราะว่าแมวอ่ะเทคมันติดเมื่อลงแต่ลิงเกอร์คือใช้ได้ทุก
อืม อือฮะ
turn มันก็แค่บาสหนึ่งก็เก็บขึ้นมาใช้ต่อได้
อ๋อ แล้วก็ติดไอตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งปะไออะไรวะ Blacksmith โอเค Blacksmith ใบหนึ่ง
ใช่ Blacksmith ติดไว้หนึ่งเผื่อแบบ
นะครับ
เลียเราเยอะๆอย่างเงี้ยเราถ้าใช้ Blacksmith เงี้ยมันจะบวก หกพันไง
อืม หกพันแถวหน้าปะ
ก็จะแบบว่าเออมีบวกกับหูแมวก็กลายเป็นว่าได้ front trigger เลย เพราะว่าแถวหน้าจะบวกหมื่นเลยถ้าเราเล่นหูแมวสองใบ
ก็ อ๋อเพราะว่าหูแมวเหลือสองใบก็บวกสี่พัน
บวกสี่พันเทค
ใช่
active blast หนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นลงสนามไงมันได้ครั้งเดียว
อืม
ที่บวกบวกเหมือนเหมือนได้ force อะเอ้ยเหมือนได้ front อะ
อ๋อเมื่อเรียลงสนามบวกสามพัน
เอามากันว่างแต่ว่าถามว่าใส่ลิงเกอร์ได้ไหมว่ามันจะลกไปเพราะว่ามันก็
อืม ลิงเกอร์มันก็ใช้ยากนิดนึง
มันก็ใช้ยากใช่มันจะเอามายืนทื่อๆตลอดมันก็ไม่ไหวหาตัวแบบมาทำพลังซะหน่อยเดียว
อืม อืม
ก็เลยใส่มาสักใบติดไว้
ติดมาสบายนะครับไม่หายส่วนเกรดสองก็แน่นอน set order หูแมวสองใบแล้วก็
ใส่สองก็ใส่สอง
แล้วก็ chain chain ride ของแมวถูกปะสองใบ
ใช่ไม่เอาอันนี้ก็สำคัญต้องใส่สี่อยู่แล้ว
อ่า นะครับตัวจำเป็นนะครับส่วนเกรดสองที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น
ของดี
ไอตัว ของ Female Smith ใช่ไหม
ตัวไหน
Female Smith เมื่อตี soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดมือ
เออ Blacksmith Blacksmith
ใช่ไหม
Blacksmith Blacksmith โซบัสหนึ่งอ่ะ
เออเออเออ
เพราะว่า เอ่อ deck นี้มัน บาสเยอะพอสมควร
อือฮะ counter charge ติดมาไว้
ก็ต้องมีการ์ด counter charge
อืมแล้วก็จั่วมือ ได้อยู่ นะครับ ติด
ใส่มาสอง
ใส่มาสองนะจ๊ะนี่ แล้วก็ไอ้ฮูกนะครับ
ไอ้หู้อันนี้ก็สำคัญนิดหน่อยเพราะว่าต้องไป
อืม
search หาเกตหนึ่งมาเพื่อหาตาแมว
อืมเพราะว่าจริงๆเราใช้ออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะครับในการเล่น ก็ต้องมีไปหาออเดอร์สักนิดนึง
เพราะว่าเมื่อก่อนออเดอร์มันเยอะมันก็จริงๆมันแทบไม่ต้องใส่เลยก็ได้ใส่ไม่กี่ใบหรอกแต่ว่า
เออ อืม
อันนี้ออเดอร์เรามันเหลือหกใบเราค่อนข้างจะแบบ stick กับไอ้ตาแมว
อือฮึ
เพราะว่าหูก็ใส่ได้แค่สอง
เนื่องจากแบบออเดอร์เราลด นะครับ
ออเดอร์หดหาย
หดหายก็ต้องหาตัว search กันนิดนึงเพราะว่าออเดอร์ก็จำเป็นนะครับสำหรับแคลนเกมสาย summoner ก็เกรดสองหมดยังทีม หมดแล้วมั้ง
เกรดสองน่าจะหมดแล้ว
นะครับไปดูกันที่เกรดหนึ่งเลยดีกว่านี่เจ๊
หมดแล้ว
เกรดหนึ่งก็ของจำเป็นก็จะมี set order สี่ใบแล้วก็แมวเชลไลท์หนึ่งใบเอ้ยสี่ใบ นะ แล้วก็ตัวของ เอ่อเทควันโด
ไอ้ฮู้สองใบ
สองใบ อ่าแล้วก็มีไอฮูกด้วยนะครับ
เทควันโดสองใบ
อือหือ เทควันโดตัวตึงนะครับแล้วก็ไอฮูกนะฮะสองใบ ปึ๊บ แล้วก็จะมีตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
เอ่อที่เติมมาจะเป็นแม่ชีแม่ชี
ตัวแม่ชีเกรดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เทคอะไรนะทีม
เทคคือ สักครู่หาก่อน
อืม
เทคคือ rear guard ใบอื่นที่อยู่หน้าใบเนี้ย
อือหือ
จะไม่ถูก retire และถูกตีฮิต
เฮีย
ก็คือเอาไว้กัน rear guard ที่จำเป็นก็คือ แมวก็แมวเกรดสองก็ก็ใช้ได้สำหรับเปลี่ยนมือแล้วก็
อืม
เอ่อถ้าเทค rear guard ตัว rear guard ดีๆก็มีไอไอ้นกก็ดีเมื่อลงสนาม
อืม
ว่ามันก็ใช้ได้แค่ลงสนามไง
อืม
ว่า ตัวที่เทค rear guard ดีจริงๆคือ ไอตัว จิ้งจอกใส่มาหนึ่งใบอ่ะ
จิ้งจอกใส่มาหนึ่งใบ ตัวไหนวะ
อ่ามึงไม่ได้เนี่ยจิ้งจอกเกรดสามอะ
อ๋อ จิ้งจอกเกรดสามอ๋อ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 เออเออเออลืมลืม
เทคมาใบหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ใช้ได้อันนี้พอใช้ได้
อืม เอามา combo กับตัวนี้ปะเกรดสามตัวหนึ่ง
เอ่อเทคมันก็
นะครับ
ไม่มีอะไรมากก็ soul blast soul charge หนึ่งแล้วก็ออเดอร์สี่ใบเราก็ได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ที่เราต้อง soul charge เพราะว่า ไอ ไอตัวนกเกรดสามอ่ะก็ใช้ soul charge ทั้งเทคบนเทคล่าง
อือฮึ
หูแมวก็ soul charge soul blast เออ
โซบาร์เยอะ
soul blast ไม่ใช่ soul charge soul blast เราก็ต้องมีตัวเติม
อื ม
soul ก็คือ จะมีแม่ชีมาช่วยเติม soul ตอนลงเมื่อลงสนาม
อืม
soul charge หนึ่งเทคล่าง
เพราะว่าออเดอร์มันก็
แล้วก็
ออเดอร์มันก็ช่วยช่วย soul charge แหละ แต่มัน soul blast เยอะ ตรงนี้ดีกว่าอืม
ใช่แต่ว่า คือถ้าใช้อ่ะ มันก็ดีแต่ว่าไอตัวออเดอร์มันจะตก dam ไง
อืม
เอ้ยมันก็จะมันเวลามันใช้มันจะลงดอกไง
อ๋อ โอเค
บางทีแบบถ้าเราต้องการห้าใบอย่างเงี้ยมันก็
มันก็
อืม
อาจจะเออมันจะไม่พอ
มันก็จะไม่พอไง
เพราะว่าเอาตัวตนโซตัวอื่นมาดีกว่านะครับ soul blast เยอะ
ช่วยช่วยหน่อยไม่ไม่ได้นี่หรอกช่วยช่วยช่วยเติมโซหน่อย
อืม อืม นะครับ ก็ decklist ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน trigger ก
คือก็
็ trigger ยังไง
ฟอนต์สาม
อืม
ฟอนต์สามคีห้า
front สาม
ฟอนต์นี่ใส่
นะครับ
ตอนแรกอาจจะใส่ คีหก
อืม
แต่ว่า ไม่รู้ดิใจรักฟอนต์ว่ะ
<laughs> จริงๆ เอ่อ ไม่แนะนำให้แบบว่า
จริงๆเล่นเล่นเป็นคีเลยก็ได้เพราะว่าการเวฟมันน้อยแล้ว
เออเล่นเป็นคีย์เลยอืม อืม เน้นพลังมากกว่า
มันไม่ได้เวฟหนักเหมือนเมื่อก่อนใช่มันอาจจะเป็นทางพลังแต่ว่า
อืม
Excel ไม่มีฟอสก็แปลกๆก็เลยใส่ฟอสมาสักสามเอ้ยใส่ฟอนต์มาสามใบ
อืม ใส่ front front กับคีก็ลอง balance ดูแต่ว่าอยากให้เน้นไปทางคีถ้าเล่นแบบนี้นะอืม
เน้นคีมากกว่า
เพราะว่าวาคิลี่มันตีหนักอ่ะเอาจริง
ใช่
สามหมื่นสี่หมื่น สองคีก็ได้อยู่ นะครับ แล้วก็ดอสี่ฮิวสี่ปกตินะครับ ใช่ไหม
ปกติ ใช่
โอเค ก็ deck โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากลองเล่นก็ไปจับดูกันได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็ เอ่อเขาเรียกว่าปรับตัว <laughs> ปรับตัวตาม patch นะครับ ที่ ปรับออกมานะครับ ก็พอเล่นได้ใช่ไหม
นะครับจะขายแล้วครับจะไปเล่นนารูแล้วครับ
<laughs> ขายเฮีย เล่นแวนควิเชอร์ดีกว่า <laughs> นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ decklist ที่เรานำมาจัดให้ดูกันนะครับ